เลิกอย่างเป็นทางการ นิวเคลียร์ใจหวิวเซ็นใบหย่าเพชรจ้าแล้ว คุณแม่สุดแซ่บนิวเคลียร์หรรษา เปิดใจว่าได้เซ็นใบหย่ากับอดีตสามีดีเจเพชรจ้าแล้ว หลังตัดสินใจยุติสถานะสามีภรรยามาพักใหญ่ โดยนิวเคลียร์หรรษาเปิดเผยว่าตนกับเพชรจ้าคุยกันเป็นปีแล้วถึงปัญหาชีวิตคู่ แค่ไม่ได้ออกมาพูดตอนที่ออกมาคือ สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้ว ยอมรับว่ายากมากกับการตัดสินใจ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน ปัญหาที่เกิดขึ้นตนคิดด้วยสติแล้วจริงๆ ไม่ได้ใช้อารมณ์ แต่สุดท้ายไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ตนและอดีตสามียังเป็นพ่อและแม่ของลูก น้องไทก้าไม่ได้รู้สึกขาดเลย ไม่ต้องห่วงตรงนี้ ตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่มีบ้างที่ไปนอนคอนโด สลับเวรกันนอนกับลูก เจอกันกับเพชรจ้าทุกวัน แต่ความสบายใจต่างกันจากตอนที่ยังไม่เลิก เพราะสถานะทุกอย่างชัดเจนส่วนสาเหตุที่เลิกกันเพราะคนสองคนอยู่กันไม่ได้ จากที่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตด้วยกัน ต้องมาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง ยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่ 3 แน่นอน ยังมีแซวๆกันเลยว่ามีคนเข้ามาคุยหรือยัง จากที่ตกลงว่าจะเลิกกันและเซ็นใบหย่าก็เพิ่งจะนัดไปเซ็นเมื่อสัปดาห์ก่อนยอมรับว่าใจหวิวอยู่เหมือนกัน แม้จะเลิกกันมาเป็นปีแล้ว ส่วนที่สร้างบ้านใหม่อยู่ใกล้กับเพชรจ้า เพราะยังอยากอยู่ใกล้ลูก อยากเจอลูกในวันที่ไม่ใช่เวรที่ลูกอยู่กับตัวเอง แต่บ้านพ่อแม่นิวก็อยู่ใกล้กันในละแวกนั้นอยู่แล้ว ที่สำคัญโสดแล้วแซบได้ ตอนที่ยังมีสามีจะทำอะไรก็โดนห้าม ตอนนี้ตัดสินใจด้วยตัวเองทุกอย่าง ยอมรับว่ามีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ก็ไม่ได้จริงจัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ